สวัสดีชาวพฤษภค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 20 เมษายนนะคะ คุณได้ไพ่ Temperance กลับหัวส่วนเขาเป็น2คทานะ ก็วันนี้นะคะจะมีการปรับตัวนะคะ มีความพยายามที่จะรักษาความสัมพันธ์นะคะ ที่อาจจะมีปัญหาไม่เข้าใจกัน มีอุปสรรคอะไรเข้ามานะคะ ตัวคุณพฤษภเองอยากที่จะไปต่อ ตัวเขาก็เช่นเดียวกัน 2คทา หมายถึงคนที่ยังมองเห็นอนาคตที่มีร่วมกันอยู่ระหว่างตัวเองแล้วก็คนรักนะคะ ดังนั้นแนวโน้มความสัมพันธ์เนี่ยมันจะดีขึ้น มีพลังงาน make the effort ก็คือการเสียสละ การพยายามนะคะ ที่จะประคับประคองความสัมพันธ์นะคะอย่างที่เกริ่นไว้นะคะว่าอาจจะมีปัญหาอาจจะมีอุปสรรคเข้ามา แต่ก็ทั้งสองฝ่ายเนี่ยตั้งใจแล้วแหละที่จะไปต่อนะคะ ดังนั้นจะมีความพยายามเกิดขึ้นทั้งสองฝ่าย แล้วก็ไพ่โนตรงนี้หมายถึงจักรวาลอยากให้คุณไม่คิดลบนะคะ อย่านำเอาความคิด negative เข้ามาในช่วงนี้ เป็นช่วงที่ต้องใช้กำลังใจใช้ความพยายามในการที่จะปรับตัว ก็มองแต่สิ่งที่มันเป็นบวกแล้วก็ก้าวไปข้างหน้าด้วยกันนะ